นี่ทุกคนวันนี้วิวมีความลับเกี่ยวกับสีน้ำตาลมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ รู้กันไหมว่ารูปที่อยู่ข้างหลังวิวเนี่ยวาดด้วยมัมมี่ค่ะ สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View ค่ะ วันนี้นะคะวิวมีความลับเกี่ยวกับสีสีหนึ่งมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ นั่นก็คือสีน้ำตาลนั่นเองนะคะ นี่คือคลิปที่เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ความลับของสีค่ะ ซึ่งวิวก็ทำมา2ตอนแล้วก็หยุดไปสักพักนะคะ ดังนั้นวันนี้ค่ะทนการเรียกร้องของทุกคนไม่ไหวแล้ว กลับมาต่อกับสีน้ำตาลนะคะ บอกเลยว่าสีน้ำตาลของเราแซ่บไม่แพ้กับ2สีที่เคยเล่าไปเลยค่ะ ถ้าพร้อมที่จะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็ได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะทุกคนวิวต้องขออนุญาตขอโทษทุกคนตรงนี้ก่อนเลยค่ะ ว่าถึงวิวจะบอกว่าเรากำลังจะมาเล่าเรื่องสีน้ำตาลสีน้ำตาลสีน้ำตาลนะคะ แต่จริงๆทุกคนรู้กันไหมคะว่าสีน้ำตาลเนี่ยไม่ใช่สีค่ะ หลายคนฟังแบบนี้ก็อาจจะไปนึกถึงภาษาไทยกันนะคะว่าเอ๊ะเพราะว่าสีของน้ำตาลที่เราเห็นทุกวันนี้เวลาเราไปเปิดตู้ในครัว มันไม่ใช่สีน้ำตาลหรือเปล่านะ ต้องบอกว่าไม่เกี่ยวค่ะ อันนั้นคือที่มาของชื่อภาษาไทยนะคะ ซึ่งมีที่มาจากน้ำตาลสมัยก่อนก่อนที่เขาจะขัดสีเนี่ยมันสีน้ำตาลจริงๆค่ะทุกคนไม่ได้เป็นแบบสีขาวแบบที่เราเห็นทุกวันนี้นะคะ น้ำตาลสมัยก่อนมันเป็นสีน้ำตาลจริงๆ และที่สำคัญน้ำตาลสมัยก่อนขึ้นชื่อว่าน้ำตาลเนี่ยเขาผลิตมาจากน้ำของต้นตาลค่ะ ที่ปัจจุบันนี้เราเอามากินเป็นน้ำตาลสดนั่นแหละค่ะ ดังนั้นพอเอาน้ำตาลเนี่ยมาเคี่ยวมาอะไรมันก็จะเป็นสีน้ำตาลนี่แหละนะคะ กลับมาที่เรื่องสีน้ำตาลไม่ใช่สีกันดีกว่าค่ะ ต้องบอกว่าอันนี้จะเป็นเรื่องของทฤษฎีสีนิดนึงนะคะ อาจจะฟังดูปวดหัวแต่เชื่อเถอะว่ามีประโยชน์ค่ะ ส่วนตัววิวเนี่ยเพิ่งจะไปศึกษาเรื่องนี้มาค่ะ แล้วก็ทำให้เข้าใจอะไรมากขึ้นหลายอย่างเลยทีเดียว หลายคนที่คุ้นเคยกับโปรแกรมแต่งภาพหรือว่าโปรแกรมวาดรูปนะคะ น่าจะคุ้นกับภาพที่อยู่ด้านหลังวิวตอนนี้ใช่ไหมคะ ที่เราใช้กันเวลาที่ต้องเลือกจิ้มสีต่างๆ ซึ่งมันก็จะมีสีอะไรบางอย่างอยู่ที่มุม มีสีดำอยู่มุมนึง มีสีขาวอยู่มุมนึง แล้วก็มีสีกึ่งๆอยู่อีกมุมนึงนะคะ อันนี้แหละคือสิ่งที่เราจะมาใช้ต่อค่ะว่าทำไมน้ำตาลถึงไม่ใช่สีนะคะ มันเกี่ยวพันกับคำทั้งหมด 4 คำด้วยกันค่ะ คำแรกคือคำว่า huge นะคะ ซึ่งหมายถึง pure color หรือว่าสีแท้ๆค่ะ ถ้าเราดูจากภาพข้างหลังจะเห็นว่ามีมุมนึงเนี่ยที่มันเป็นสีแบบไม่มีอะไรเจือปนเลยนะคะ สิ่งนี้แหละคือสิ่งที่เรียกว่า huge หรือว่า pure color ค่ะ คือสีแบบเพียวๆ สีบริสุทธิ์นะคะ ที่ไม่มีอะไรมาเจือปน ซึ่งเราจะไม่มีวันพบสีน้ำตาลแบบนี้เลยค่ะ แล้วถามว่าถ้าสมมติว่าเราอยากให้ pure color เนี่ยมีสีอื่นๆ เราจะต้องทำยังไงนะคะ ก็จะไปเกี่ยวพันกับคำทั้งหมด 3 คำนี้นะคะ ก็คือคำว่า tint tone แล้วก็ shade นะคะ เริ่มจากคำแรกกันก่อนเลยดีกว่าคำว่า tint ค่ะคำว่า tint คือการเอาสีขาวค่ะ เข้าไปเจือปนกับ huge color นะคะ เพื่อที่จะให้ huge color เนี่ยมีสีที่อ่อนลงแล้วก็ได้เฉดสีอื่นๆ เพิ่มมากขึ้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่นภาพด้านหลังก็จะเห็นว่าอ่ะสีสดๆอยู่อย่างนี้ใช่ไหมพอผสมขาวลงไปจากแดงโดนขาวมันก็จะกลายเป็นค่อยๆชมพูชมพูชมพูขึ้นเรื่อยๆนะคะ ส่วนคำถัดไปค่ะคำว่า shade shade หมายถึงเงาใช่ไหมดังนั้นเฉดเนี่ยหมายถึงการผสมสีดำเข้าไปในสี huge color ค่ะทำให้สีเนี่ยเข้มขึ้นเข้มขึ้นเข้มขึ้นนะคะ ก็จะได้สีที่แปลกมาอีกเห็นจากภาพด้านหลังนี้แล้วเนาะและคำสุดท้ายค่ะก็คือคำว่า โทนเองนะคะ มันคือการผสมทั้งสีขาวและดำเข้าไปค่ะ ก็จะทำให้ได้สีที่แบบแปลกตาเข้าไปอีกนะคะ เหมือนกับที่วิวจิ้มให้ดูด้านหลังนี่แหละค่ะ ซึ่งอย่างที่วิวบอกเลยว่าสีน้ำตาลเนี่ยมันไม่ใช่ pure color นะคะ มันไม่ใช่ hue ค่ะทุกคน แต่ว่าสีน้ำตาลเนี่ยนะ แล้วแต่ว่าน้ำตาลไหนเนี่ยมักจะเกิดจากการเอาสีแดง สีส้ม หรือว่าสีเหลืองเนี่ยนะคะ มาผสมกับสีดำหรือว่าเฉดนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะทำให้สีเหล่านี้เข้มขึ้นเข้มขึ้น แล้วก็กลายเป็นน้ำตาลในที่สุดค่ะ นี่ก็คือสาเหตุที่วิวบอกทุกคนว่าสีน้ำตาลมันไม่ใช่สีนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ pure color หรือว่า hue color นั่นเองค่ะ ซึ่งเอาจริงๆนะเรื่องทฤษฎีสีเนี่ยวิวก็ไม่ได้เชี่ยวชาญขนาดนั้นค่ะ เชื่อว่ามีสาย artist ทั้งหลายเนี่ยที่เชี่ยวชาญกว่าวิวหลายคนค่ะ ถ้าสมมติว่าใครเนี่ยมีความรู้มากกว่าวิวอย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะ มาอธิบายกันเลย น่าจะทำให้หลายๆคนเข้าใจได้มากขึ้นค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ จากความรู้เนี่ยทำให้วิวรู้ได้อย่างหนึ่งค่ะ คือทุกคนรู้กันไหมว่าสายตามนุษย์แบบพวกเราเนี่ยแทบจะแยกสีน้ำตาลกับสีส้มไม่ได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆค่ะ ดูสีด้านหลังวิวตอนนี้เห็นไหมคะ คิดว่านี่คือสีน้ำตาลหรือสีส้มคะ เอาจริงๆ มันก็เลือกยากใช่ไหมว่าเอ๊ะมันจะเป็นสีส้มที่หม่นๆหรือมันจะเป็นสีน้ำตาลที่สว่างๆดี สาเหตุที่เราแยกไม่ได้ก็เพราะมันไม่มีสีน้ำตาลนี่แหละค่ะ มันคือสีส้มที่โทนเนี่ยเฉดเข้มขึ้นมาเท่านั้นเองนะคะ ดังนั้นถ้าสมมติว่าเราอยากจะรู้ว่านี่คือสีน้ำตาลหรือเปล่า มันจำเป็นจะต้องมีอย่างหนึ่งวางคู่กันตลอดค่ะ นั่นก็คือสีขาวนั่นเองเพื่อให้เราเทียบนะคะว่าอ๋อนี่มันเป็นน้ำตาลนะ เพราะว่ามันห่างจากสีขาวเท่านั้นเท่านี้ เพื่อให้สมองของเราเนี่ยประมวลผลแล้วก็แยกสีน้ำตาลออกมาได้ค่ะ ไม่อย่างนั้นนะคะ ทุกครั้งที่เราเห็นสีน้ำตาลเราก็จะคิดว่านี่คือสีส้ม นี่คือสีส้ม แค่มันเป็นส้มที่เข้มเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งในภาษาอื่นๆ เราอาจจะไม่ค่อยเห็นปรากฏการณ์นี้นะคะ เพราะว่าอย่างภาษาไทยเราก็มีคำว่าสีน้ำตาลใช่ไหมอย่างภาษาอังกฤษก็มีคำว่า brown ค่ะ แต่มันมีอยู่ในภาษาหนึ่งนะคะ ที่เขาเนี่ยน่าจะ get กับเรื่องนี้เขาก็เลยไม่มีคำศัพท์คำว่าสีน้ำตาลค่ะ ภาษานั้นนะคะ คือภาษาญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ซึ่งในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะไม่มีการเรียกสีน้ำตาลแบบเฉพาะเจาะจงนะคะ จะมีก็แต่ใช้เรียกสีว่าแบบสีของชา เพราะว่าสีมันเหมือนน้ำชาไงก็จะเรียกว่าคำนี้นะคะชาอิโระนั่นเอง ซึ่งเขาก็จะใช้แทนสีแบบสีน้ำตาลอ่อนๆเหมือนกับสีน้ำชานะคะ แล้วก็จะมีอีกคำหนึ่งค่ะก็คือคำว่าคัตโชคุนะคะ ซึ่งหมายถึงสีน้ำตาลแบบแก่ๆมากๆค่ะ แต่ว่าจะไม่มีชื่อเรียกสีน้ำตาลตรงๆนะคะ เอาละจบส่วนทฤษฎีที่จะทำให้หลายคนปวดหัวนะคะ มาเข้าสู่ส่วนเรื่องเล่ากันดีกว่าค่ะ ทุกคนรู้กันไหมว่าสีน้ำตาลเนี่ยถึงมันจะไม่ใช่สีก็ตาม และในเมื่อภาษาไทยเรามีคำว่าสีน้ำตาลก็ขออนุญาตใช้ไปนะคะ แต่ว่าสีน้ำตาลเนี่ยเป็นสีที่พิเศษมากๆค่ะ แม้ว่ามันจะเป็นสีที่หลายคนมองข้ามไม่รู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่อยู่ในสายรุ้งไม่อยู่อะไร แต่จริงๆแล้วสีน้ำตาลเนี่ยมันมีความหมายถึงการเริ่มต้น มีความหมายถึงจุดจบ และมีความหมายถึงชีวิตค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมทุกคน เพราะว่าแทบทุกตำนานในโลกใบนี้นะคะ เวลาที่พูดถึงตำนานการเกิดมนุษย์เนี่ยส่วนมากก็จะพูดถึงการเกิดมนุษย์ที่เกิดจากการเอาดินเนี่ยมาปั้นปั้นปั้นขึ้นเป็นตัวทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตำนานตั้งแต่สมัยบาบิโลเนียนะคะ ไล่มาจนตำนานศาสนาคริสต์รวมไปถึงตำนานของศาสนาอิสลามด้วยค่ะ ซึ่งถามว่าสีของดินเนี่ยคือสีอะไรทุกคน สีของดินก็คือสีน้ำตาลนั่นเองค่ะ ดังนั้นน้ำตาลเนี่ยก็เลยเป็นสัญลักษณ์เหมือนสัญลักษณ์ของการเกิดนะคะ และสุดท้ายก็เป็นสัญลักษณ์ของการแบบกลับสู่พื้นดินหลังจากที่ มนุษย์ตายจากไปนั่นเองค่ะแล้วถามว่ามนุษย์เราเนี่ยรู้จักการใช้สีน้ำตาลมานานมากขนาดไหนแล้วรู้ไหมคะจริงๆแล้วมนุษย์เนี่ยรู้จักการใช้สีน้ำตาลมานานแสนนานแล้วค่ะเพราะว่าสีน้ำตาลคือสีของดินใช่ไหมดังนั้นเป็นสีที่หยิบมาใช้ได้ง่ายมากๆเลยค่ะตั้งแต่สมัยมนุษย์ยุคหินนะคะที่เริ่มเพ้นฝาผนังถ้ำกันเป็นรูปกวางรูปวัวรูปแมมมอธต่างๆเขาก็มักจะใช้สีน้ำตาลจากดินนี่แหละค่ะในการเอามาทำเป็นสีนะคะแล้วก็พ่นอะไรไปซึ่งอันนี้ถ้าใครเพิ่งมาฟังตอนนี้อาจจะงงนิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าใครฟังตั้งแต่ต้นก็จะเข้าใจค่ะว่าอ๋อมันอาจจะสับสนนิดนึงกับสีแดงที่วิวเคยเล่าไปตอนนู่นเพราะว่าพูดถึงสีแดงที่คนเราใช้เป็นสีแรกๆของโลกเนี่ยมันก็แดงๆน้ำตาลน้ำตาลแหละเพราะว่าอะไรเพราะว่าน้ำตาลมันก็คือแดงที่ผสมดำเข้าไปนั่นเองนะคะซึ่งสีน้ำตาลที่มนุษย์เลือกใช้ตั้งแต่สมัยนั้นนะคะก็จะเรียกว่าโอคานั่นเองค่ะหลังจากยุคหินมานะคะในระยะเวลาต่อมาค่ะสีน้ำตาลก็ยังเป็นสีที่มนุษย์เราเนี่ยใช้กันมาเรื่อยๆเพราะว่ามันเป็นสีที่ผลิตได้ง่ายไงดังนั้นสีน้ำตาลเนี่ยนะคะในบางอารยธรรมก็เลยมีเซนส์ของความแบบยากจนหรือความติดดินอยู่ด้วยค่ะเพราะว่ามันแบบเป็นสีที่ใครๆก็สามารถผลิตได้เดี๋ยวถ้าสมมติว่าเราฟังตอนที่วิวพูดถึงสีอื่นๆต่อไปเรื่อยๆหรือว่าแม้แต่สีแดงที่วิวเล่าไปแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าถ้าสีไหนผลิตยากสีไหนแบบว่าต้องใช้วัตถุดิบหายากมาทำในการสังเคราะห์สีขึ้นเนี่ยมันก็จะมี sense ของความแบบร่ำรวยแบบคนรวยเท่านั้นที่ใช้ได้ซ่อนอยู่ใช่ไหมคะแต่ sense เนี้ยไม่มีอยู่ในสีน้ำตาลค่ะเพราะว่าสีน้ำตาลนี่เป็นแบบสี basic ใครก็หาได้นะคะซึ่งสีน้ำตาลที่มนุษย์ในยุคสมัยก่อนใช้เนี่ยจริงๆก็มีหลากหลายสีค่ะยกตัวอย่างเช่นสีน้ำตาลไหม้นะคะหรือว่าสี umber หรือว่าสีน้ำตาลทองที่ชื่อว่าสีเซียนาจากอิตาลีค่ะอย่างไรก็ตามนะคะอย่างที่บอกเลยว่าด้วยความที่สีน้ำตาลมันหาง่ายแล้วมันก็ดูไม่ไฮโซเลยดังนั้นเมื่อมนุษย์เนี่ยมีวิวัฒนาการเพิ่มขึ้นเริ่มประดิษฐ์สีต่างๆขึ้นมาได้สีสดๆนู่นนี่นั่นนะคะสีน้ำตาลก็เลยไม่เป็นที่นิยมค่ะกลายเป็นว่าสีน้ำตาลเนี่ยเป็นเหมือนแบบสีถูกๆที่เอาไว้ใช้วาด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 เพื่อที่จะอยู่ด้านหลังสีสดๆแพงๆที่อยู่ด้านหน้าค่ะถ้าสมมติว่าเราไปดูที่ภาพเขียนยุคกลางนะคะจะเห็นว่าคนในสมัยนั้นเนี่ยแทบไม่ใช้สีน้ำตาลในภาพเลยค่ะแต่เขาจะเน้นใช้สีแบบสดๆเห็นแล้วแบบอู้หือเธอไปหาสีนี้มาจากไหนสังเคราะห์ขึ้นมาจากไหนนะคะเท่านั้นยังไม่พอค่ะมันยังมีเซนส์ของความเหยียดสีน้ำตาลอยู่นิดๆด้วยประมาณว่าฉันไม่ใช้หรอกสีน้ำตาลอุ้ยแบบดูแบบโลอะไรประมาณนี้นะคะอย่างไรก็ตามค่ะหลังจากสีน้ำตาลอยู่ในยุคมืดของตัวเองมานานแสนนานไม่มีใครใช้นะคะวันหนึ่งค่ะสีน้ำตาลก็กลับมารุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งในยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาการหรือว่ายุคเรเนซองส์เนี่ยนะคะมันมีศิลปะประเภทหนึ่งที่เริ่มกลับมาฮิตกันอีกรอบค่ะก็คือศิลปะที่มีลักษณะเสมือนจริงนั่นเองค่ะศิลปินต่างๆเนี่ยพยายามจะวาดรูปแกะสลักภาพหรือทำอะไรต่างๆให้เหมือนจริงมากที่สุดนะคะดังนั้นแน่นอนว่าพอเหมือนจริงเนี่ยสีน้ำตาลเป็นส่วนหนึ่งในภาพสีน้ำตาลก็เลยกลับมามีส่วนร่วมในงานศิลปะต่างๆมากขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะและแล้วในที่สุดนะคะหลังจากที่สีน้ำตาลเนี่ยไปหลบซอกหลืบมานานแสนนานในช่วงศตวรรษที่ 16 ค่ะสีน้ำตาลก็กลับมาเป็นสีที่สำคัญมากๆสำหรับจิตรกรในยุคนั้นนะคะเพราะว่ามันเริ่มมีเทรนด์ขึ้นมาค่ะว่าเวลาวาดภาพบุคคลหรือว่าภาพ portrait เนี่ยถ้าสมมติว่าใช้สีน้ำตาลเป็นพื้นหลังนะโอ้โหนี่แหละเขาฮิตกันแห่งยุคสมัยเลยนะเพราะว่ามันง่ายไงทุกคนเอาสีน้ำตาลป้ายๆไปข้างหลังโอ้โห ภาพคนก็เด่นขึ้นดูสวยดูคลาสสิกนะคะยกตัวอย่างเช่นภาพที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้เลยค่ะก็ใช้เทคนิคนี้ค่ะซึ่งเป็นผลงานของปีเตอร์พอลรูเบนที่วาดขึ้นในช่วงประมาณปี 1600 กว่าๆนั่นเองค่ะหรือแม้แต่ภาพวาดตัวเองของแรมแบรนต์นะคะที่เห็นอยู่ด้านหลังวิวก็จะเห็นว่าเขาก็ยังใช้สีน้ำตาลเป็นพื้นหลังค่ะซึ่งจากเทรนด์นี้เนี่ยนะคะก็ทำให้สีน้ำตาลเนี่ยกลับมาฮิตกันอีกรอบค่ะถึงขนาดที่ว่าในช่วงศตวรรษที่ 17เนี่ยนะคะการใช้พื้นหลังสีขาวเนี่ยเอาไปเลยค่ะแบบถ้าสมมติว่าใครมาวาดภาพแล้วทิ้งพื้นหลังให้เป็นสีขาวนะก็จะมีความแบบโอ้เอานะเธอใช้พื้นหลังสีขาวไม่มีสีน้ำตาลใช้เหรอจ๊ะประมาณนั้นค่ะอย่างไรก็ตามนะคะเชื่อเถอะว่าที่วิวพูดถึงสีน้ำตาลมาเยอะแยะมากมายเนี่ยทุกคนไม่ได้สนใจกันหรอกค่ะทุกคนกำลังรอฟังเรื่องราวของสีน้ำตาลที่วิวเกริ่นมาตั้งแต่ต้นใช่ไหมคะนี่แหละค่ะเป็นสีน้ำตาลที่ฮิตกันในช่วงศตวรรษที่ 17 ถึง 18 นะคะซึ่งต้องบอกว่าสีน้ำตาลโทนนี้เป็นสีน้ำตาลที่เขาว่ากันว่าสวยงามมากค่ะเป็นสีน้ำตาลที่แบบกลมกล่อมลงตัวนะคะสามารถนำมาใช้วาดภาพได้แบบโอ้โหดูแล้วสวยงามมากเขาใช้คำภาษาอังกฤษนะคะว่าแบบ rich brown ค่ะคือแบบว่ามีความอิ่มในสีมีความสวยสดนะคะใช้แสงเงาออกมาแล้วดีมากๆซึ่งสีน้ำตาลเฉดนี้นะคะแน่นอนว่าก็ต้องมีชื่อเรียกของตัวเองค่ะนั่นก็คือ Mummy Brown นั่นเองนะคะและแน่นอนที่วิวยกมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ไม่ใช่ว่า Mummy Brown แค่แบบอ๋อสีน้ำตาลเหมือนมัมมี่ก็เลยแต่งชื่อให้เหมือนกับมัมมี่นะคะแต่ว่า Mummy Brown เนี่ยนะคะคือสีน้ำตาลที่เกิดจากการเอามัมมี่เนี่ยนะคะเป็นตัวตัวเนี่ยมาบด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 ค่ะแล้วก็เอามาใช้ทำเป็นสีนะคะหลายคนฟังตรงนี้ก็อาจจะแบบตกใจว่าแบบโอ้ใครใครใครมันอุตริคิดเอาศพชาวบ้านมาบดแล้ววาดภาพคิดได้ยังไงที่สำคัญเป็นศพแล้วเรียกว่าอะไรเป็นโบราณวัตถุอะเป็นของหายากของโลกใบนี้ทำไมถึงเอามาบดวาดรูปคิดได้ยังไงนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วค่ะต้องบอกว่ามัมมี่เนี่ยในยุคสมัยนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ได้หายากขนาดนั้นค่ะเพราะว่าในยุคสมัยนั้นเนี่ยเป็นยุคสมัยที่ชาวยุโรปเนี่ยนะคะไปที่อียิปต์แล้วก็ไปขุดค้นมัมมี่กันค่อนข้างเยอะค่ะและมัมมี่ที่อียิปต์เนี่ยต้องบอกว่าเยอะมากนะคะในสมัยปัจจุบันนี้ก็ยังขุดค้นได้ไม่ครบเลยแม้แต่น้อยค่ะคือมัมมี่ที่มีน้อยและหายากเนี่ยคือมัมมี่ที่เป็นแบบระดับกษัตริย์ที่มีชื่อเสียงเป็นมัมมี่ที่แบบว่ามีทองแปะทั่วตัวอะอย่างนั้นนะหายากทุกคนแต่ถ้าพูดถึงมัมมี่ทั่วไปเนี่ยนะคะบอกเลยว่าหาง่ายมากค่ะเพราะว่าชาวอียิปต์เนี่ยทำมัมมี่กันมาตั้งหลายพันปีแล้วนะคะแล้วก็ทำกันมาหลายยุคหลายสมัยอารยธรรมอียิปต์เป็นอารยธรรมที่ค่อนข้างยาวค่ะที่สำคัญนะคะมันไม่ใช่แค่กษัตริย์หรือว่าฟาโรห์เท่านั้นที่จะเป็นมัมมี่ค่ะแต่ว่าแม้แต่คนรวยเศรษฐีหรือใครที่พอมีตังเนี่ยเขาก็พยายามจะทำมัมมี่ขึ้นมาทั้งนั้นค่ะดังนั้นเนี่ยการขุดค้นเจอมัมมี่เป็นเรื่องปกติมากๆในยุคสมัยที่เริ่มสำรวจแรกๆนะคะถ้าสมมติว่าใครจำได้นะคะวิวเคยทำคลิปที่พาไปดูมัมมี่ที่ British Museum ใช่ไหมคะจะเห็นว่าที่นั่นเนี่ยมีมัมมี่วางเรียงกันเป็นตับเลยค่ะเพราะว่ามัมมี่นี่ไม่ได้หายากเลยแม้แต่น้อยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงศตวรรษที่ 17-18 ที่วิวกำลังเล่าให้ฟังอยู่นี่เนี่ยแหละค่ะตอนนั้นเนี่ยชาวยุโรปกำลังฮิตมัมมี่กันนะคะถึงขนาดที่มันมีธุรกิจนำเข้ามัมมี่จากอียิปต์มาที่ยุโรปเลยทีเดียวค่ะแล้วถามว่าเขานำเข้ามาทำไมอ่ะแบบ ต้องการอะไรจากมัมมี่นะคะก็คือในสมัยนั้นเนี่ยมีการนำมัมมี่มาใช้งานหลากหลายอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการตั้งโชว์มาไว้ในพิพิธภัณฑ์รวมถึงอีกอย่างหนึ่งนะคะที่หลายคนจะไม่เชื่อเลยคือเขาเชื่อกันว่าเอามัมมี่เนี่ยมากินมีสรรพคุณทางยาด้วยค่ะเป็นอาหารเสริมชนิดนึงนะคะซึ่งอันนี้เดี๋ยววิวถ้ามีโอกาสจะเล่าให้ฟังในซีรีส์พวกการรักษาสมัยโบราณค่ะซึ่งบอกเลยว่าอันนี้ก็พีคเหมือนกันนะทุกคนอ่านเจอแล้วแบบ <gasps> พีคฉันไม่อยากแทรกลงไปในเรื่องนี้เลยเพราะมันยาวเกินไปฉันอยากเล่าแบบเต็มๆ1คลิปจ้านะคะดังนั้นเราข้ามมันไปค่ะเรื่องการกินมัมมี่เป็นยานะคะแต่ว่าขอให้รู้ไว้ว่าในเมื่อมีการเอามัมมี่มากินกันได้แล้วเนี่ยการที่จะมาบดทำสีนี่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยทีเดียวค่ะแล้วถามว่าการนำเข้ามัมมี่ในสมัยนั้นเนี่ยมันเฟื่องฟูขนาดไหนนะคะก็เฟื่องฟูขนาดที่มีคุณคนนึงเนี่ยเขาเคยเขียนบันทึกเอาไว้เลยค่ะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ทำธุรกิจนำเข้ามัมมี่นะอาชีพของเขาก็คือถือเทียนนะคะลงไปที่สุสานที่อียิปต์ค่ะแล้วก็ส่องหามัมมี่นะคะที่วางเรียงรายกันเป็นตับเนี่ยเก็บกลับมาที่ยุโรปค่ะมีการบันทึกเอาไว้นะคะในบริษัทแห่งหนึ่งที่ชื่อว่า Turkey Company ค่ะเมื่อปี 1586 เนี่ยนะคะเขามีการนำเข้ามัมมี่จากอียิปต์นะคะมาที่อังกฤษในคราวเดียวเนี่ยมีมัมมี่ที่แบบเต็มตัวเนี่ย1ศพด้วยกันนะคะและชิ้นส่วนมัมมี่ที่แบบหักแขนหักขามาเนี่ยเป็นจำนวนอีก 270 กิโลกรัมได้ค่ะสาเหตุที่เขาหักแขนหักขามาเพราะว่าเขาไม่ได้เอามาใช้ตั้งโชว์ไงคือจะเอามากินเป็นยาใช่ไหมดังนั้นเอามาแค่บางส่วนก็ได้แล้วขนง่ายกว่าค่ะพนักงานบริษัทนี้ก็มีหน้าที่ลงไปในหลุมศพแล้วก็หักแขนหักแขนหักแขนเก็บเก็บเก็บใส่ถุงเอากลับอังกฤษนี่แหละค่ะทีนี้เราก็รู้กันแล้วนะคะว่าในยุโรปเนี่ยฮิตมัมมี่กันขนาดไหนค่ะซึ่งขนาดเอามากินยังเอามากินได้แล้วจะเอามาบดทำสีก็คงไม่แปลกเท่าไหร่หรอกค่ะเพราะว่าในช่วงเวลานั้นก็เป็นช่วงเวลาที่พวกจิตรกรอะไรต่างๆก็ยังตามหาสีใหม่ๆมาวาดรูปกันอยู่ใช่ไหมคะเหมือนกับที่วิวเล่าไปคลิปก่อนๆนี่แหละเขาก็มีการเอาสีนั้นมาบดเอาสีนี้มาบดทำเป็นสีใหม่ๆค่ะและแน่นอนว่ามัมมี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะที่กลายเป็นวัตถุดิบในการวาดรูปของคนในสมัยนั้นค่ะที่สำคัญนะคะไม่ใช่ว่าสีของมัมมี่เนี่ยเกิดมาแล้วเป็นของแปลกหรืออะไรนะแต่มันกลายเป็นสีที่คนสมัยนั้นเนี่ยฮิตกันมากเลยทีเดียวค่ะรู้ไหมทำไมเขาถึงฮิตสาเหตุที่เขาฮิตเนี่ยนะคะเพราะว่าสีของมัมมี่เนี่ยเขาบอกว่าเวลาที่ระบายออกมาเนี่ยมันได้เฉดที่สวยงามมากคือมันมีความแบบมองทะลุได้ใช่ไหมดังนั้นมันเหมาะมากกับการที่วาดภาพเหมือนจริงขึ้นมาภาพนึงแล้วจะเอาสีมัมมี่เนี่ยมาลงนะคะเป็นเฉดเป็นแบบอุ๊ยตรงนี้เป็นเงามืดตรงนี้เป็นเงาที่พาดผ่านหน้าอะไรอย่างเงี้ยสีมัมมี่เหมาะมากค่ะเพราะว่าป้ายไปแล้วมันยังเห็นพื้นผิวด้านล่างอยู่นะคะที่สำคัญมันเป็นเฉดสีที่สวยมากๆเพราะว่ามันเป็นกึ่งกลางค่ะระหว่างสี Burnt Umber นะคะกับ Raw Umber ค่ะก็เอาเป็นว่าสีมันสวยแล้วกันทุกคนซึ่งสีมัมมี่เนี่ยนะคะต้องบอกว่ามันฮิตมากๆถึงขนาดที่มีวางขายตามร้านแบบค่อนข้างจะทั่วไปเลยทีเดียวค่ะโดยเฉพาะในปารีสนะคะก็จะมีการวางขายกันอย่างแพร่หลายแต่บางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ใช้ชื่อสีว่ามัมมี่ 100% ค่ะพอไปอยู่ในฝรั่งเศสก็มีการเรียกชื่อสีนี้ว่าสีมอมเมียอะไรประมาณนี้ค่ะหรือบางทีเขาก็จะเรียกว่า Egyptian Brown นะคะเพื่อที่จะเลี่ยงคำว่ามัมมี่สำหรับคนที่อาจจะกลัวหลอนอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะถามว่าสีนี้ฮิตขนาดไหน ฮิตถึงขนาดที่คนสมัยนั้นเนี่ยมีการถกเถียงกันเลยนะคะว่าทำยังไงถึงจะได้สีมัมมี่ที่สวยที่สุด เพราะว่าเนื่องจากมันผลิตจากสีออร์แกนิกใช่ปะเป็นผลิตจากวัตถุดิบจากธรรมชาติ ดังนั้นเนี่ยสีมัมมี่มันก็จะมีความไม่คงที่ไม่แน่นอนแล้วแต่วัตถุดิบที่เอามาบดค่ะ สมัยนั้นเขาก็มีการเถียงกันด้วยนะว่าเราใช้มัมมี่แบบไหนมาบดมันถึงจะได้สีที่สวยงามที่สุด ระหว่างขูดเอาเนื้อกับผิวหนังของมัมมี่นะคะออกมาบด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 ระบายไปปึ๊บมันก็จะเป็นสีที่ค่อนข้างโปร่งใสแล้วก็เป็นสีที่เรียบเนียนสวยงามเพราะไม่มีสิ่งสกปรกเจือปนหรือว่าจะเอาแบบบดลงไปเลยทั้งกระดูกทั้งเนื้อทั้งทุกอย่างเพราะว่าในกระดูกเนี่ยมันก็จะมี texture ของมันเวลาวาดไปมันก็จะได้ texture สวยงามเป็นสีที่ไม่สามารถสังเคราะห์เลียนแบบได้นะคะซึ่งนี่ก็เป็นหัวข้อที่เขาถกเถียงกันในยุคสมัยนั้นค่ะทุกคนและนี่แหละก็คือข้อยืนยันนะคะว่าสีเนี่ยมันฮิตมากจริงๆค่ะอย่างไรก็ตามนะคะด้วยความที่มันมีการตั้งชื่อที่หลากหลายอะไรแบบนี้ศิลปินบางคนก็เลยอาจจะไม่รู้ตัวเหมือนกันค่ะว่าสีที่ตัวเองซื้อมาหรือว่าสีที่ตัวเองครอบครองอยู่เนี่ยมันคือสีที่ผลิตจากมัมมี่บดจริงๆนะคะบางคนก็คิดแค่ว่าอ๋อมันเป็น Egyptian Brown สีน้ำตาลแบบอียิปต์สวยๆเก๋ๆหรือบางคนก็เข้าใจว่าโอ้ยมันตั้งชื่อตามมัมมี่เพราะว่าต้องการจะให้ feeling อียิปต์เท่านั้นแหละแต่นี่แหละค่ะมันคือเกิดจากมัมมี่บดจริงๆนะคะดังนั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ภาพวาดที่เราไปเห็นอยู่ตามที่ต่างๆเนี่ยบางทีศิลปินอาจจะใช้มัมมี่วาดอยู่โดยไม่รู้ตัวก็ได้ใครที่เป็นสายสะสมภาพเก่าก็ขอให้โชคดีนะคะทุกคนตรวจสอบดีๆนะจ๊ะมันวาดในยุคสมัยไหนใช่ยุคสมัยที่สีมัมมี่กำลังฮิตอยู่หรือเปล่านะคะอย่างไรก็ตามนะคะเป็นโชคดีของพวกเราทุกคนค่ะในช่วงปี 1900 กว่าๆในที่สุดหลังจากที่สีมัมมี่เนี่ยฮิตกันมาอย่างยาวนานคนก็เริ่มตระหนักได้ค่ะว่าเอ๊ะมันดีจริงๆหรอที่เราจะเอาศพมัมมี่มาบดบดบดแล้ววาดภาพกันนี่มันศพมนุษย์นะทุกคนหรือว่าคนก็เริ่มคิดว่าเอ๊ะเราควรจะอนุรักษ์วัตถุโบราณหรือเปล่าควรจะเอาให้ชนรุ่นหลังศึกษาไหมน่าเราเอามาบดแบบนี้จะดีหรอนะคะสุดท้ายค่ะการนำเข้ามัมมี่ก็เลยยากขึ้นเรื่อยๆยากขึ้นเรื่อยๆยากขึ้นเรื่อยๆและในที่สุดช่วงปี 1900 กว่าๆสีของมัมมี่ก็ค่อยๆจางหายไปไม่สามารถซื้อหาได้ตามท้องตลาดอีกต่อไปค่ะส่วนภาพวาดที่มีชื่อเสียงนะคะที่ใช้สีมัมมี่บราวน์เนี่ยต้องบอกว่าภาพที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คือภาพนี้เลยค่ะทุกคนที่เห็นอยู่ด้านหลังวิวนี่นะคะชื่อภาพนะคะก็ชื่อว่า
L'intérieur d'une cuisine.
นั่นแหละค่ะเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะขออนุญาตไม่ออกเสียงเช่นเคยค่ะชื่อภาพภาพนี้นะคะแปลว่า Interior of the Kitchen ค่ะก็จะเป็นภาพบรรยากาศในครัวนะคะซึ่งใช้สีสันสวยงามมีการตัดแสงเงาต่างๆโดยฝีมือของมาร์ตินโดรลิงนั่นเองค่ะจิตรกรชาวฝรั่งเศสนะคะอย่างไรก็ตามค่ะทุกคนต้องบอกว่าภาพนี้พิเศษนิดนึงนะคะเพราะว่ามัมมี่ที่เอามาใช้บททำสีมัมมี่ของภาพนี้ไม่ใช่มัมมี่จากอียิปต์นะคะแต่ว่าเป็นมัมมี่ของกษัตริย์ฝรั่งเศสที่ทิ้งเอาไว้ที่โบสถ์เซนต์เดนิสค่ะโดยในสมัยก่อนเนี่ยก็มีช่วงเวลาหนึ่งเหมือนกันที่ฝรั่งเศสนิยมเอาพระศพของกษัตริย์มาทำเป็นมัมมี่นะคะถ้าใครอยากฟังเรื่องนี้เพิ่มเติมก็ไปดูได้ในคลิปของวิวที่เคยเล่าเรื่องคนที่กินหัวใจของพระเจ้าหลุยที่14ไปค่ะก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นี่แหละก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปความลับของสีน้ำตาลค่ะซึ่งจริงๆแล้วทุกคนรู้ไหมว่าสีน้ำตาลเนี่ยไม่ได้มีแค่สีน้ำตาลมัมมี่นะคะแต่ยังมีสีน้ำตาลอีกหลายเฉดสีเลยทีเดียวซึ่งแต่ละเฉดสีเนี่ยก็จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจของตัวเองค่ะที่วันนี้วิวอาจจะขออนุญาตตัดออกจากคลิปนี้ก่อนเพราะว่าคลิปนี้มันยาวเกินไปแล้วนะคะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยววิวจะมาเจาะลึกสีน้ำตาลทีละโทนทีละโทนทีละโทนให้ฟังค่ะไม่ว่าจะเป็น สีกากี สีซีเปีย และอื่นๆอีกมากมายนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะใครชอบสีไหนอะไรยังไงอยากฟังความลับของสีไหนคอมเมนต์มาด้านล่างได้นะคะเดี๋ยววิวจะไปหามาเล่าให้ฟังค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะเป็นไงทุกคนฟังเรื่องราวความลับของสีไปบอกเลยว่ายาวมากนะคะเล่าจนเสียงแหบเลยทีเดียวแต่มันเป็นเรื่องที่พีคกันทุกคนพีคแบบอ๋อทำไมเธอถึงคิดเอาสีนี้มาวาดนะคะอย่างไรก็ตามมันยังมีเรื่องราวของสีอื่นๆอีกเพียบเลยและทุกเรื่องเนี่ยพีคทั้งนั้นเลยค่ะถ้าเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ